สวัสดีครับ ผมในนามของตัวแทนกิจกรรม เสริมทักษะสาขาวิศวกรรมศาสตร์ กลุ่มเกียร์เสริมเกียร์ ซึ่งสมาชิกของกลุ่มประกอบด้วย 9 ภาควิชา ซึ่งเป็นตัวแทนของ ครูและนักวิทยาศาสตร์นะครับ จากกิจกรรมการอบรมของกลุ่ม KM ที่ผ่านมา กลุ่มของเราได้มีวัตถุประสงค์ ในการดำเนินการผลงานของกลุ่มดังนี้ 1 ก็คือเผยแพร่องค์ความรู้ด้านปฏิบัติการแก่นิสิตและบุคลากร ทางด้านปฏิบัติการ เน้นด้านปฏิบัติการนะครับ 2. สร้างกลุ่มการทำงานร่วมกัน 3. พัฒนาระบบงานประจำและ 4. ประชาสัมพันธ์ศักยภาพของกลุ่มสำหรับรายละเอียดกิจกรรมของกลุ่มนั้นผมขอแนะนำคุณพี่ไพโรจน์ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มของเราขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับผมขอแนะนำกิจกรรมที่ให้บริการนะครับแก่นิสิตและบุคลากรมีด้วยกัน4ประเภทนะครับประเภทที่1ก็คืองานซ่อมนะครับประเภทที่2คืองานสร้างนะครับประเภทที่3ก็คือการทดสอบและการวิเคราะห์ตัวอย่างอันที่4นะครับอันสุดท้ายคือการให้คำปรึกษาแก่นิสิตในการทำโปรเจกต์ต่างๆนะครับในด้านปฏิบัตินะครับ ส่วนผลงานที่ดำเนินการไปแล้วนะครับก็มีด้วยกันหลากหลายนะครับอันที่1นะครับ เป็นผลงานเกี่ยวกับการซ่อมนะครับก็ได้แก่นะครับการซ่อมดูแลครุภัณฑ์ต่างๆในคณะนะครับอันที่2นะครับก็คืองานสร้างก็ได้แก่การสร้างพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ได้ทำไปแล้วก็คือเครื่องเคลือบผิวผลไม้นะครับเพื่อเป็นการยืดอายุให้ผลไม้มีอายุ เก็บไว้ได้นานสามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ง่ายนะครับ อันที่3นะครับก็คือ งานวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับอันที่4นะครับคือการให้คำปรึกษาแก่นิสิตนะครับที่ทำไปแล้วก็ได้แก่นะครับในการที่นิสิตทำโปรเจกต์ต่างๆนะครับมันจะมีทั้งระบบ mechanic และระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับส่วนผลงานที่เราให้คำปรึกษาก็ทางด้านไฟฟ้านะครับเรื่องเกี่ยววงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูตัวอย่างเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าผลงานที่เราทั้งกลุ่มเราได้ทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทางด้านนี้เลยนะครับครับกิจกรรมนะครับที่เราให้บริการแก่นิสิตและบุคลากรนะครับประเภทงานซ่อมนะครับก็คือนะครับ ของงานของคุณบัญชานะครับซึ่งเป็นการซ่อมพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ให้บริการแก่ภาควิชาเคมีนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำคุณบัญชาแนะนำเครื่องที่จะทำการซ่อมต่อไปนะครับ
โดยส่วนตัวงานที่ผมทำเนี่ยมีอยู่2ประเภทก็คืองานซ่อมบำรุงกับงานสร้างเครื่องมือวัดแต่ว่างานซ่อมบำรุงที่ทำอยู่แล้วเข้าในระบบของ KM นี่ก็คือที่ทำอยู่ก็คือเรื่องของเครื่องมือวัดเครื่องมือที่เรียกว่า Glove Box Glove Box เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ในการเก็บสารเคมีตัวหนึ่งซึ่งไม่สามารถจะถูกกับอากาศภายนอกได้ไม่งั้นจะเกิดการ ระเบิดนะฮะเพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญแล้ว คงเดี๋ยวจะพาไปนำเสนออีกทีว่าตัวเครื่องเนี่ยลักษณะการทำงานของเครื่องมีอะไรบ้างและลักษณะการซ่อมที่ทำอยู่เป็นลักษณะไหนนะครับสวัสดีครับ งานหลัก อันหนึงของกลุ่ม KM ที่กลุ่มเกียร์เสริมเกียร์ก็คืองานซ่อมบำรุงเครื่องมือวัด หรือเครื่องมือวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ตัวหนึ่งซึ่งเราได้ดำเนินการแล้วโดยการร้องขอจากภาควิชาวิศวกรรมเคมีก็คือเครื่อง Glove Box Glove Box อย่างที่เห็นตามรูปที่เห็นเนี่ยนะครับ Glove Box เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ที่ ใช้สำหรับเตรียมตัวอย่างหรือเก็บตัวอย่างสารเคมี ซึ่งไม่สามารถจะถูกออกซิเจนได้นะครับเพราะว่าการที่สารตัวอย่างเนี่ยถูกออกซิเจนจะทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วระเบิดขึ้นได้นะฮะ งานที่ทำก็คือที่ถูกร้องขอก็คือว่าเป็นการเปลี่ยน ตัวออกซิเจนตัวที่เห็นนี่ฮะออกซิเจน detector เนื่องจากว่าเสียตามอายุงานอายุงานก็คงประมาณสักประมาณ1ปีถึง1ปีครึ่งนะฮะ นะครับก็ถูกร้องขอให้มาช่วยเปลี่ยนนะ เนื่องจากว่าเป็นสารเป็น detector ซึ่งมีความไวมากนะฮะการเปลี่ยนเนี่ยโดยปกติก็จะต้องใช้ถุงมือด้วยกันตัวเขาเรียกว่าเกิด ปนเปื้อนนะฮะ contaminate นะฮะลักษณะของตัวออกซิเจน detector ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งคงไม่ได้เปิดให้ดูตอนนี้นะฮะ เปลี่ยนไปแล้วก็ขณะนี้ก็ run เครื่องได้ตามปกติแล้วนะฮะ นะครับก็จะมีการเปลี่ยนอีกทีก็คงประมาณ1ปีถึง1ปีครึ่งตามอายุงานนะครับ นะตรงนี้ก็คือตัว detector ที่เห็นอยู่ นะครับที่เราได้เปลี่ยนไปแล้ว เนื่องจากว่า โดยเครื่องตัวนี้เนี่ย เราไม่ได้ใช้บริการจากบริษัท ผู้ผลิตหรือตัวแทนจำหน่ายเนื่องจากว่าขณะนี้ในประเทศไทยเนี่ย ไม่มีตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับเราก็ใช้ความสามารถของบุคลากรภายในคณะวิศวกรรมซึ่งเป็นของกลุ่ม KM เนี่ยที่ช่วยในการ ซ่อมบำรุงนะครับเครื่องมืออยู่คือเนื่องจากว่า เครื่อง Glove Box เนี่ยเป็นเครื่องซึ่งหนึ่งมีราคาแพงแล้วก็ ความซับซ้อนของเครื่องเนี่ยค่อนข้างสูงเรามาดูลักษณะการทำงานของเครื่องสักนิดหนึ่งนะฮะ โดยองค์ประกอบของเครื่องเนี่ยประกอบด้วยตัว chamber ตัวหนึ่งก็คือเป็นบล็อก ซึ่งไร้ออกซิเจนนะฮะในนี้ พร้อมกับตัวควบคุม ตัววัด detector ออกซิเจน detector นะฮะสำหรับวัดออกซิเจนภายในนะโดยมีจอมอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว วัดโดยสามารถจะควบคุม วัดปริมาณออกซิเจนนะครับ วัดปริมาณอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่อยู่ในระบบได้ นะครับและสามารถที่จะ ทำการ vacuum ก็คือหมายถึงว่าดูดเอาอากาศ ออกจากภายในกล่องบล็อกได้โดยตัวระบบ vacuum ปั๊มตัวหนึ่งนะฮะ สามารถทำได้ ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งชุดนะครับ
ครับต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่2ก็คืองานบริการเกี่ยวกับงานสร้างนะครับ ต่อไปนะครับก็คืองานที่ทางกลุ่มเรานะครับ ได้สามารถจะสร้างเครื่องตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเครื่องเคลือบผิวผลไม้นะครับ เพื่อถนอมอาหารแล้วก็เป็นการยืดอายุนะครับ เพื่อผลประโยชน์คือการส่งออกนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ นะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับ ตัวถังเคลือบนะครับ ด้านในจะมีเกี่ยวกับใบพัดใช้สำหรับหมุนนะครับ แล้วทางด้านล่างก็จะมีตัวฮีเตอร์นะครับ ที่เราใช้ในการให้ความร้อนนะครับแก่สารเคมีอยู่ข้างในนะครับ แล้วต่อไปก็คือชุดควบคุมนะครับ การให้ความร้อนและ speed ของมอเตอร์นะเรื่องเกี่ยวรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณบัญชาแนะนำต่อไปนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับจากเมื่อกี้ที่พี่พิโรจน์ได้เกริ่นนำแล้วนะฮะเครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือทดลองทางวิทยาศาสตร์ ก็คือเป็นเครื่องเคลือบผลไม้เพื่อยืดอายุการใช้งานนะ จากกลุ่มงานตรงนี้เนี่ยถูกร้องขอมาจากภาควิชาวิศวกรรมเคมีนะครับในการทำเนี่ยก็กำหนดแนวทางว่า จะต้องมีระบบเป็น mechanic คนหนึ่งกับทางไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะทำงานนี้ขึ้นมานะครับตัวผมเองเนี่ยรับผิดชอบในส่วนของการทำงานระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ได้ออกแบบขึ้นมาก็การควบคุมตรงนี้ก็คือออกแบบเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เขาเรียกว่า ควบคุมมอเตอร์ให้หมุนขนาดประมาณสัก60รอบต่อนาทีเพื่อกวนสารเคลือบผลไม้นะครับส่วนที่2ก็คือเป็นเครื่องควบคุม ความร้อนก็คือฮีเตอร์นะขนาดประมาณ 2,500 วัตต์เพื่อทำให้ทำงานได้ตามวัตถุประสงค์นะครับก็งาน
สร้าง
สร้างตรงนี้ก็สามารถสำเร็จได้ตามที่เห็นเนี่ยครับ
ต่อไปนะครับก็เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เราได้รับการร้องขอจากส่วนกลางของคณะนะครับ ให้จัดทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการประชาสัมพันธ์ของคณะนะครับ ก็คือ JFAC อันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คือหุ่นตัวจำลองเล็กๆนะครับของ JFAC นะฮะที่เราใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ อันที่คณะร้องขอมาคือตัวนี้นะครับ ที่เราทำการประชาสัมพันธ์ นะครับ ในช่วงกิจกรรมเกี่ยวกับการรณรงค์ประหยัดพลังงานนะครับ ที่เราเดินกันมา 3-4 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ อันนี้คืองานสร้างเราสามารถจะช่วยทำให้คณะมีงานประชาสัมพันธ์ได้ดีขึ้นนะครับ ต่อไปอีกชิ้นนะครับ เป็นงานบริการเกี่ยวกับการวิเคราะห์ตัวอย่างหรือการทดสอบนะครับ ซึ่งทางด้านนี้นะครับ เราก็มีบุคลากรทางด้านนี้มีความสามารถด้วยกันหลายคนนะครับ เราก็จะขอแนะนำให้รู้จักกับคุณจันทวันนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทวรรณ ตันเจริญ เป็นสมาชิกชุมชนนักปฏิบัติกลุ่มเกียร์เสริมเกียร์ค่ะ โครงการได้เสนอโครงการครีมทำความสะอาดมือ เนื่องจากสาเหตุจากสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนี้มันมีความไวต่อการติดเชื้อทางการสัมผัสมือได้ง่าย จึงมีบุคลากรเป็นจำนวนมากที่มีความประสงค์ต้องการครีมเจลไว้ทำความสะอาดมือ จึงเป็นสาเหตุให้เกิดโครงการครีมเจลทำความสะอาดมือขึ้น เพื่อรณรงค์ป้องกันการติดเชื้อทางการสัมผัสมือ โดยได้นำครีมเจลนี้ออกเผยแพร่เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2553 และได้ทำการสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคนำไปสู่การพัฒนาการต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีความสะดวกในการพกพาขึ้นอีกโครงการหนึ่ง อันนั้นก็คือโครงการทำความสะอาดมือ แล้วเราก็ได้นำออกมาให้ ทุกคนได้ใช้ในวันที่ เผยแพร่โครงงานค่ะ ดังจะเห็น
เขามีคำว่าเช่นอยู่แล้ว
ครีมเจลทำความสะอาดมือนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง และในการที่เรา ศึกษาข้อมูล จากการสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคทำให้เราเกิดโครงการต่อยอดในการพัฒนางานวิจัยของเราขึ้นมา โครงการนั้นก็คือโครงการสเปรย์ทำความสะอาดมือขึ้นอีกโครงการหนึ่ง เพื่อสะดวกในการพกพาค่ะ
กลุ่มเสริมทักษะทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ทางด้าน กลุ่มเกียร์เสริมเกียร์นะครับก็มีในส่วนทางด้านคำให้การปรึกษานะครับ ก็จะมีบุคลากรที่อยู่ในกลุ่มนี้สามารถที่จะให้คำปรึกษาในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องกลไฟฟ้าหรือ ในส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมการสร้างหรือการผลิตนะครับก็เราสามารถให้คำปรึกษาได้ ก็อย่างเช่น มีนักศึกษาที่จะมา ปรึกษาทางด้านโครงงานนะครับอาจจะเป็นทางด้านเครื่องกล แล้วก็มีปัญหาทางด้านไฟฟ้าว่าจะต้องต่อวงจรยังไง ก็ไปปรึกษา กลุ่มเสริมเกียร์เนี่ยนะครับกลุ่มเกียร์เสริมเกียร์นี่นะครับก็ทางด้านไฟฟ้าก็เราจะก็มี บุคลากรทางด้านนี้ให้คำปรึกษา แล้วก็จะมาดูงานว่า เป็นวงจรยังไงทำงานยังไง เสร็จแล้วแล้วก็แนะนำทางด้าน การเลือกใช้อุปกรณ์ แล้วก็ความปลอดภัย เลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม แน่นอนครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราให้คำปรึกษาไปเราก็จะดูแลเขาจนตลอดโครงงาน แล้วก็แน่นอน งานทุกอย่างก็สามารถใช้งานได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ